ซื้อเลขเขาก็
มาไม่หยังวะ ฮะ เรามาเที่ยวบ่
มันว่ามันดับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันมันตาย
แต่ว่าเลขมันมาเฮ็ดได้สามสี่อยู่บัด
อันนี้ไปรุ่นเลย
สวัสดีครับผมตอนนี้อัดก็มาอยู่วัดปู่สี่สิบเนาะครับเนาะมาตามเลขปู่สี่สิบเนาะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะไปโค้งสุดท้ายแล้วมาตาม เลขปู่น้ำกันเนาะครับเนาะ ก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
ฟันให้อ่ะ
สร้างกำลังปูกระเบียง
ตัวนี้ฟันที่แรก
อยู่กุฏิ ปู่สี่สิบ
เอาตาย ออกไปบิณฑบาตนะ ไปบิณฑบาตออกจากบ้านเรา เสียงเอ็กอักเอ็กอักอยู่ เขาจะตายตายมันตายอยู่ตารางตายตอนตีละครั้งลั่นละครั้งออกบิณฑบาต เราเฮ็ดหยังก็ก็แก๊กๆซื่อตายนี่สินะ เห็นแต่ก็เอาดอย ศพไปตารางเฮียน อายุเล่าเจ็ดสิบสองปี เกิดปีสองสองสี่เก้าสอง เท่า
สองสี่
เท่าลบ เป็นสี่สี่
คนโสดเด้ยายคนโสดก็เป็นเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
สอง ครับ
เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปี
ซิงเด้
สองลบสี่ได้สอง
โสดเหรียญนี่โสดซิงซิง
นี่เลขตีเป็นเจ็ดสิบสองเน้นล่างซื้อ
ทั้งน้องทั้งใหญ่สามคน
ตัวตัวเนี่ยผู้ตัวสี่สามเนี่ย
ก็ได้หอดรักมัน
ได้หอดเดี๋ยวบอกไปที่ละขั้นตอนเลย
ตอนนี้แล้วมาเรียกผ้ากันมาตีเป็นเป็นเจ็ดสอง
จ้ะ
ตายอยุตาราง ว่า
จะได้เป็นเจ็ดสองลาง
ผู้น้องสาวผู้ฝันว่าเพิ่นตายเพิ่นว่าท่านได้ตายเด้แต่ว่าฝันว่าเพิ่นตายอายุได้เจ็ดสิบสอง น้องสาวเพิ่นเลยฝัน เห็นเลข เจ็ด เก้าสามพะนะ
น้องสาวผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่บ่ครับ
นี่ผู้ผู้ว่าเพิ่นตาย
อ๋อจ้ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าฝันว่าปู่สี่ศูนย์นี่มันสิยากอีหยังว่าซั่น เลขสามตัวก็ซื้อแต่เก้าสามซื้อก็ได้ตัวไม่วางซิ
เก้าสาม
มัน
เก้าสาม
ก็จะเลยซื้อเจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
แล้วก็เน้นเก้าสามซื้อ
จ้ะ อาจจะเป็นข้างบนบ่ครับ
บัดนี้เลยเลยเอาไปเสี่ยง ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออิหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ นอนกลางคืนมาก็จะเลยได้ฝันนะก็จะสิเอาเงินเอาทองมาให้ เอาเงินเอาทองมา โอ้ สิทำคุณประโยชน์อีหยังคันคัน คันเอาเงินมาให้เอาปัจจัยมาให้ว่าซั่นโอ้ยบ่เกิดแต่แนวเฮ็ดซั่นน่ะสิไปขุดหนองสาหนองปูหนองปลาให้คนหาอยู่หากินซั่นน่ะว่า ยามแลงพอได้ปลูกผักปลูกมีซั่นน่ะว่าคันผู้บ่ คันผู้ขยันก็สิผู้อึดอยากก็กินได้วางซี่น่ะ เลยพาเขาเจ้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม้องสิจกฝายจงสา มันก็เจ้าเห็นหม่องที่จกว่าสิให้อีกหน่วยหนึงว่าซั่นสิใส่ใส่ว่าซั่นสิให้เป็นสองหน่วยว่าซั่นว่าไปจกไปขุดลอกฝายเก่าพร้อมแต่ว่าจังบ่ได้ยากกันยามหาอยากหากินกันเลยว่าจังซี่เมื่อบอกหม่องสิเฮ็ดสิทำแล้วก็เจ้าเลยมาสู่เรื่องเลขตีเลขตีหยังเจ็ดเก้าเก้าสี่เก้าสองเก้าหยังก็เจ้านี่ล่ะอืมมันผู้หนึงก็ยืนคุยอยู่มีเฒ่าแก่แบบของโค้งนั่นน่ะนะยืนคุยกับเจ้าอยู่อันผู้ยืนอยู่นำนี่เราใกล้ๆนี่ก็เลยได้รำคาญก็เจ้าโสเรื่องเลขมันสิไปตียากอีหยังเลขว่าซั่นไปหักไม้ลำคาบมาหักออกก็มาเคลียร์ใบตองตุงใบตองจิกออกมันอยู่ให้หน้าเนาะ
ครับ
ซึมๆมันก็สิเป็นสี่สามส่วนตัวว่าซั่นตีเป็นสี่สามมันสิตียากอีหยังว่าซั่นก็เจ้าว่า
ในในฝันนี่บ่ครับ
มันก็เลย แม่นนี่ล่ะนี่ล่ะอันนี้คือที่มาของตัวนี้
จ้ะ
จบข่าวเขาว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาบ่ได้ว่าบนล่าง
จบข่าว
แต่ว่าตัวนี้ก็จะไปเสี่ยงเสี่ยงว่าเป็นล่างเป็นบนนี่ยังไงแล้วมันได้ฝันว่าได้ตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
ก็จะก็จะบอกตัวนี้แต่ว่าบ่เห็นตัวเลขของเขาเจ้าเด็กก็เจ้ามีแต่แนวยืนคุยกับเฒ่าแก่เขาเจ้าอยู่นะ
ครับ
จ้ะ
เขาเจ้าก็เขียนใส่ขี้ดินว่ามันก็ตีเป็นสี่สามเหมือนตัว
เป็นเทิงล่างเทิงบนได้บ่คะปู่
จักแล้ว
จักแล้วติ
หน่วยพิจารณา
อืม
เลขฝันเนาะติ
อันนี้อันนี้อันนี้เน้นในล่างคือว่า
จ้ะ
อืม
ถ่ายอยู่ตาราง
โอ้ตัวเจ็ดสอง
อืมงาน
เจ็ดสองให้เน้นล่าง
แล้วเรียกตัวนี้เราไปเสี่ยงก็จะไปลุ้นกันนะมันก็จะได้เขียนให้ตัวนั้น
จ้ะ
มันจะเป็นงวดที่
สี่ไหม
สี่ไหมก็เสีย
อ๋อ
อาจจะเป็นงวดที่สี่ติ
เออ งวดหกหนึ่งก็เจ้าก็ว่าหกเลขมันสิออกหกหนึ่งเห็นบ่
จ้ะ
เลยรำคาญเขาเจ้าเขาเจ้าเว้าดูโพดเว้าดัง ก็เลยออกมากก็เลยมาพ้อกระตาสองหน่วยเห็นบ่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
กระตาเขาเอาน้ำบ่มีคนก็เจ้ามาตั้งไว้ก็เจ้าเห็นโซกันทั้งในอยู่นะ
จ้ะ
เลยมาตีเก้าเก้าสองเก้าเก้าสองมันก็เลยออกหกหนึ่ง
ครับ
เอาต่อมามาออกสองเก้า
เก้าครับ
งวดได้สองเก้านั่นงวดงวดมันออกสองเก้าก็เจ้าได้มาให้หนึ่งเอิ้นห้าสองหนึ่งเจ็ดเห็นบ่
ครับ แม่นครับ
นั่นล่ะงวดสองเก้ามันเลยมาออกหนึ่งเจ็ดนั่นก็เจ้าเขียนให้เต็มเต็ม
อืม
ครับ
เขียนให้สองคู่
ครับ
มาเลยมาล่อไปอีกงวดต่อมาคันก็เจ้าบ่บอกอีกก็เจ้าให้แล้วเป็นสองงวดเที่ยเดียวเห็นว่า
ครับ ครับผม
เริ่มมาวงกลมเป็นห้าสองเห็นว่าหนึ่งเจ็ดออกไปแล้วเห็นว่า
ครับห้าสองงวด ครับผม
นั่นล่ะมันเลยมาออกสองห้าเป็นงวดที่สามงวดนี้เป็นงวดที่สี่ว่าที่สี่
ครับ
นี่ล่ะเพราะว่าตัวนี้ก็จะถึง ตัวนี้อาจจะเป็นล่างก็ได้เพราะว่าตายอยู่ตารางก็เจ้าดอยอยู่ตาราง ดอยเป็นดอย เอาหัวไปทิศใต้เอาเอาขาไปทิศเหนือ
จ้ะ
บ่ดอยคือคนธรรมดา
อันนี้เป็นตัวเลขฝันทั้งหมดเลยนะปู่เนาะ
แม่น
อันอันนี้ก็ตัดเลนตัดเลนหกประตูได้เลยนี่
ฝัน ล้วนๆ
ครับ
ตัดเลนหกประตูได้เล่นเลขสามตัว
แม่นเมาโค้งสุดท้ายมือว่าก็สิเป็นตัวนี้ให้เรา
สี่
ครับ
เราก็วงใหม่
สามกับเจ็ดสองนี่บ่ครับปู่เอาละเลขคำนวณปู่ซ้ำ
เมื่อเมื่อเมื่อเขาเจ้าไปซื้อแล้วบัดก็เจ้าฝันได้ดี ซุ่มสองคน
จ้ะ
เจ็ดสองสองเจ็ดสี่สามสามสี่ ก็เจ้าฝันว่าได้กินลาบกินก้อย จักสิกินถือหรือกินผิด
อืม <laughs> ได้กินได้กินลาบกินก้อย
สมหวังหรือบ่สมหวังบ่ฮู้
อืม
จ้ะ
ก็เจ้าไปเล่นเบิ่ง
ตัวนี้แล้วเนาะสี่สามเจ็ดสอง เจ็ดเก้าสาม เลขนิมิต
อันนี้เลขฝันเป็นปัญหาฝันว่าคนตาย
จ้ะ
อันนี้น้องสาวของผู้ผู้ผู้ฝันว่าเราตาย
ปู่เพิ่น จ้ะ
ผู้ฝันว่าปู่สี่ศูนย์ไปไปบอกเราซื้อเก้าสาม
จ้ะ
วันนี้เมื่อก็เจ้าไปเสี่ยงซุมนี้แล้ว ก็เลยมาฝันได้ตัวนี้ ก็เจ้า
สี่สาม
ก็เจ้าเทิงเขียนเทิงบอก
จ้ะ
แปลว่าปู่ฝันสองรอบเนาะครับเนาะ
งานอันนี้อันนี้บ่ได้ฟันเป็นตัวเด้
อ๋อ ครับ
อันนี้เบิ่งสี่
อันนี้ตีตีอายุ
ฝัน
สามนี่ปู่ฝันเป็นโต ว่าคนเขียนให้แม่นบ่จ้ะค่ะ
งาน งาน
แล้วก็เจ็ดสองนะปู่ฝัน ปู่ฝันเป็นปัญหา
ว่า ว่าคนตาย
ครับ
จ้ะ
ตายอยู่ตาราง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ตารางเรือนเนาะปู่ก็เลยเน้นให้
อืม
ล่าง
เลยไปถามอายุเล่า
จ้ะ
ครับ
อืมแต่ว่าเราบ่ทันได้ตายเด้บ่แม่นว่าตายอีหลีเด้นี่
ครับ
จ้ะ
อืม
ฝันว่าตาย
เจ็ด
โอ้ในความฝัน
พวกก็จะเอามาท่านกระเบื้องนำนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเจ็ดสิบสองปี
ผู้ที่เจ๊แดงอ่านรายชื่อเขาเจ้านี่แหม
ครับ
โอ้
จ้ะ
เออ พอมันนี่
อ๋อครับผม
เพิ่นอายุเจ็ดสิบสองปีเนาะ
เราก็มาวัดคู่มื้อนี่ล่ะ
ครับ
แต่อายุอันพศเกิดเพิ่นสองสี่เก้าสอง
เก้าสอง
สองสี่เก้าสองสองสี่เก้าสองตรงกับหวยคุณแม่ฝันเลย
เลยเลยมาตีเป็น เจ็ดสอง
ตัวตัวใด
ว่า
สี่เก้าสอง
เลยวันเน้นล่างซื่อๆบัดถ้าก็เจ้าไปซื้อแล้วเพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นมาสู่เรื่องจกไฟจกหยังนั่นหมดล่ะก็จะเอาสิเอาของเอาหยังมาให้บ่ได้เอามาเด้
ครับผม ครับ
จ้ะ
เขาเจ้าสิร่วมเป็นเจ้าภาพนะ
ครับ
บ่ให้บ่ให้ทั้งผู้สี่ศูนย์เสียจักบาทอิหยังซี้ก็จะสิออกเองจังซี้นะ
ครับ
เลยพาเขาเจ้าไปเบิ่งหม้องจกฝายจกหยังซื่อๆ
ครับ
ศึกษา ไว้แต่ปลูกผักปลูกมีกินปลูกกินปลายามแล้งจังซี้นะให้มันคุ้มแล้งจังซี้นะ
อ๋อครับ
วันนี้ก็จะเลยสู่เรื่องเลขตีหน้าตีหลังนี่ล่ะตีเลข สิซื้อนี่ล่ะ มันผู้ยืนอยู่ข้างข้างนี่กับผู้แก่นี่เขาบอกโอ้ย มันจะไปตียากยังเลขว่าซั่น มันก็ตีเป็นสี่สามว่าซั่นว่าจังได๋เลยมันสิ ยันแม่นบอกเลขอยู่
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นยินว่าสี่สาม
<laughs>
มันก็พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแนวทาง
อาจจะเป็นงวดที่สี่ต่อกัน
แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขสองตัวนี่มากอยู่แต่ว่า คันนี้ซื้อไปก่อนเขาอีกคืนอีก
ดูก่อน
เขาจะบ่คืนบ่ปู่